สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวสามช่าทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตนะฮะอุบัติเหตุนะครับ คานถล่มนะครับผม ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตรงเมืองใหม่นะฮะ ขากลับตอนนี้ก็ยังรถติดอยู่นะครับ กลับมาจากใต้นะฮะ ออกตัดมาจากเพชรเกษมเข้าพระราม 2เข้ากรุงเทพนะครับ รถยังชะลอตัวครับ ติดอยู่ประมาณ 5 โลตอนเนี้ย นะฮะ แต่วิ่งทางขนานมาได้ไกลอยู่ ยังวิ่งทางขนานได้นะครับ แนะนำใช้ทางขนานแล้วก็มาติดกันอยู่ตรงนี้นะ ก็อีกหน่อยผมคิดว่าคงจะติดเยอะแล้วแหละ ช่วงเย็นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะฮะ นะก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยนะครับผม กำลังเก็บกู้น่าจะอีก วันนี้พรุ่งนี้ นั่นนะครับก็ยังเก็บกู้ยังไม่ได้นะ หมดนะเพราะว่าเป็นคานที่ใหญ่นะใหญ่มากเลย ยัง คานยังหักลงมาอยู่เลยฮะ หลายวันนะผมว่านะ นะก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สัญจรมาทางเส้นพระราม 2นะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ ดู ตอนนี้ติดอยู่ประมาณ5 กิโลนะ แต่ค่ำๆกว่านี้ผมว่าน่าจะติดกว่า โอเคครับผมนะโอ้โหตรงโน้นยังไอ้นี่อยู่เลยเปิ้ล ยังมีรถวิ่งข้ามใต้สะพานอยู่เนาะ <laughs> โอ้ดูแล้ว พัง หลุดลงมา ครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านครับผม